ค่ะก็ขอกราบสวัสดี FC หน้าขี้ผ้ารวยทุกท่านเด้อค่ะ เมื่อนี้ก็จะพามาตามตัวเด็ดตัวดีแนวทางจากอาจารย์ชาติเนาะค่ะเนาะ ค่ะผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจรัวๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ตอนนี้อาจารย์เพิ่นกำลังปรับปรุงกำแพงวัดนะคะกำแพงวัดเพิ่นล่มเนาะค่ะ หลายปีมาแล้วบ่มีเจ้าภาพเนาะค่ะก็ได้มี FC มาซอยสางเด้อค่ะเด้อ ก็ได้ยาวเติบอยู่เด้อค่ะ FC นี่เด้อค่ะ ค่ะก็ยังขาดปัจจัยหลายอยู่ค่ะ เพราะว่า ทางอาจารย์เพิ่นก็บ่มีงบเนาะค่ะเนาะ ค่ะแอดมินก็สิพาเขาไปตามแนวทางจากอาจารย์เด้อค่ะเด้อ
วิสุโธวิสุทธิ อันนี้ที่เป็น66
เอาอันนี้มันอัน516
516
เบิ่งจังหนึ่งคือจัง916
อืม
ตัวนั้นเป็นตัวใดอาจารย์ว่า 66บ่
อันนี้ที่เป็น 66
66
โอ้ 66
เดี๋ยวนะ นี่ที่เป็น66เพราะอันนี้ที่มัน66อืมอืม
66สีงามเนาะค่ะเนาะโอ้ตัวนั้นก็งาม66
อืม
6กับ9ตัวเดียวกัน 99 ได้
แม่นแม่น 66 99 99ได้ 66ได้
ค่ะ เอาเลขปูเลขยาเฮาประท่านให้แล้ว
5
5
อันนี้เป็น6นี่หรอ
516
516
จังหนึ่งคือเลขเก้าเลยค่ะนี่
เนี่ยนะ
ครับ
6 6 9มันมาเอาสองตัวคือบ่เอา เบิ่ง นี่
916
แม่นบ่แต่ว่าเลขเป็นในของไทยแต่ว่าเป็นเก้าอยู่แต่ว่าเก้ายัง
แต่ว่าเก้างามเนาะค่ะ
แม่นเก้า6 9นี่
สิตีเป็นหาก็ได้
อันนั้นศูนย์บ่ครับนั่นน้อยๆนั่นนะ
อันนี้สิเป็นศูนย์แต่ว่าบ่จบบ่จบดอกอันนี้
บ่จบ
อือฮึ
บ่จบนี่ได้บ่ค่ะอาจารย์
บ่จบ
อันนั้นเป็นหนึ่ง
บ่ได้
อืม
มันบ่
อันนี้บ่เอาสองตัว คิดว่าแล้วหนึ่งนั่นล่ะ
16 66กับ
66กับ69
196บ่
96
96เลยค่ะนี่
อันนี้เป็นห้าก็ได้เนาะ
196 156 66 99ตัวเนาะ
อืมเนาะสรุปนี่เนาะอาจารย์เนาะ
สรุปเอาจังสี่
อืม
เลขหนึ่งนี่งามแท้ละหนึ่งนี่มาแท้เนาะ
เอาก็ยอมเอาหนึ่ง เอาหนึ่ง
ค่ะโอ้ยเลขงามเด้อค่ะเลขปูเลขงา
อืม อืม
196 156เด้อค่ะ FC แปรซอยกันเด้อค่ะบาทนี้ เอาเลขปูเลขงาบาทนี้แอดมินจะได้ขึ้นภาพนิ่งไปถ่ายคลิปเนาะค่ะ แต่ว่า66นะงาม66กับ99นี่ตัวเดียวกันเด้อค่ะ FC
อืมอืม
ทางช่องก็เสนอไว้เป็นแนวทางในการสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ FC พิจารณาก่อนสื่อเด้อค่ะ เบิ่งอีกรอบเนาะค่ะเนาะ อาจารย์คือจังเลข5ก็แม่นเลข9ก็แม่นเด้อค่ะ ตัวนี้ เพิ่นสรุปให้196 156แล้วก็66เด้อค่ะ กับ99เนาะเพิ่นให้ปีนหัวลงแน่ว่าซั่นเพราะว่ามันมักกลับกันเนาะค่ะ ค่ะ ให้ FC แปลซอยกันแล้วก็พิจารณาก่อนซื้อเด้อค่ะคันมักนำอาจารย์ชาติก็จังคอย เอาไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ ทางช่องเสนอไว้เพียงเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ อาจารย์ฝันดีบ่ค่ะตั้งแต่อันสิเฮ็ดเลขมานี่สิเฮ็ดน้ำมนต์เนี่ย
ฝันจำบ่ได้
โอ้แต่ฝันจำบ่ได้
แต่ว่าจะมีเฮ็ดไอ้ก่อนหน้านี้อยู่ก่อนหน้านี้ก็สิเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งแต่ว่าให้ลองพิจารณาเบิ่งเด้อวันนี้
ค่ะ
ก็อาจารย์ก็ได้ตามที่ว่า
ถือว่าฝันดีบ่ค่ะ ในความฝัน
เพราะว่าก็ฝันเรื่องที่ดีอยู่แต่มันยังจำบ่ได้ตอนนี้ ก็อาจารย์จำบ่ได้อาจารย์ก็เลยลองขอนี่ล่ะที่จังสิเบิ่ง
งวดที่แล้ว60เนาะค่ะ
งวดที่แล้ว
บางคนก็ซื้อ61เด้งวดที่แล้ว
แม่น
ซื้อขึ้นซื้อลงไหมค่ะ
คืองวด
ซื้อขึ้น
งวดที่แล้วได้60
จ้า
แต่ว่าอันนี้อันเป็นแนวทางไว้เบิ่งก่อนแต่ว่าอาจารย์สิสรุปที่หนึ่งวันที่15
โอ้วันที่15สิมีอีกอันนี้
แม่นสิมีอีกอยู่
เบิ่งข่าวข่าวซอยกันว่าค่ะเนาะ
แม่นเบิ่ง
ค่ะเอาผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านมื้อนี้ถูกสุกมันๆดำๆรวยๆด้วยค่ะ ดึงลอตเตอรี่ไว้ด้วยค่ะ เลขใกล้สิออกแล้ว แอดมินก็สิได้ขึ้นภาพนิ่งไว้ถ่ายคลิปให้ FC ได้แปลเนาะค่ะ แล้วก็สิสรุปข่าวข่าวอาจารย์นัดอีกวันที่15ด้วยค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณ FC ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนค่ะ